มีไม้สนั่นพี่ไว้แย่
กู
โอ้โหหัว กระจุยอะ พวกตรงนี้
ท้าทาย
ยิงสูงเหรอ ข้างหลัง ชัดที่ผมก็ได้
พี่ปรับไว้25
25ครับ
ไปลองดู ครับสวัสดีครับวันนี้ผมได้ ทดสอบปืนใหม่นะครับ Kriss นะครับ.45 ACP ติดด้วยกล้อง EOTech กลุ่มกระสุนที่ยิงมาครับระยะ 15 เมตรนะครับ
ครับ
ที่สนามมทบ 14 ครับชลบุรี
ฮะ
กลุ่มกระสุนดีมากเลยครับเพราะว่ากล้องดี
<laughs>
ขอบคุณครับ
อันนี้คือยิงแบบนั้นเลยใช่ไหมครับ
ยิงก็เป็น เป้ามันเป็นลักษณะเป็น เหมือน cross สี่เหลี่ยมอยู่แล้วนะครับ EOTech ยิงง่ายครับก็
ครับ
ไม่ได้ประณีตอะไรก็คือทับเป้าแล้วก็ยิง
ทับเป้ายิงทับเป้ายิงเลยนะครับครับผม กลุ่มยอดเลยครับ
ก็พอได้ครับ
ครับผม
ไม่ได้ประณีต
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ